การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นอนุบาลปีที่สอง ครูประจำวิชา นางสาวดาวเรือง สิทธิเสนา ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์ พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละออง พรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชาภาษาไทย การอ่าน หน่วยที่แปด ครอบครัวแสนรัก เรื่อง การอ่านแจกลูกและการสะกดคำ กิจกรรม ฝึกอ่านแจกลูกและการสะกดคำพยัญชนะ หอหีบ ผสมกับสระเดี่ยว การอ่าน สำหรับการอ่านของเด็กในระยะนี้ จะอ่านจากความเข้าใจ ความจำ จากรูปภาพ โดยวิธีการสอนเด็กอนุบาลอ่านหนังสือ โดยมากต้องเริ่มจากการฝึกอ่านตาม คือ ครูอ่านนำให้เด็กอ่านตาม ครูชี้แต่ละตัว แต่ละคำ อ่านว่าอย่างไร ถ้าเด็กอ่านไม่ได้ คุณครูช่วยแนะนำช่วยบอก จุดสำคัญ คือ ครูต้องมีโอกาสได้ฟังเด็กทีละคน เพื่อสามารถชี้แนะในจุดที่เด็กแต่ละคนมีปัญหา ได้อย่างชัดเจนขึ้น จุดประสงค์การเรียนรู้ในรายวิชานี้ เพื่อให้เด็กอ่านแจกลูกคำพยัญชนะหอหีบ ผสมกับสระเดี่ยวได้ เพื่อให้เด็กอ่านสะกดคำพยัญชนะหอหีบ ผสมกับสระเดี่ยวได้ เด็กๆ คะ มาเจอกับคุณครูแมงมุมอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีปริศนาคำทายมาทายเด็กๆอีกแล้วล่ะค่ะ เด็กๆ อยากทราบไหมเอ่ยว่าปริศนาคำทายวันนี้จะเกี่ยวกับพยัญชนะอะไรในพยัญชนะไทย ในพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวเด็กๆ อยากทราบใช่ไหมคะ ถ้าอยากทราบแล้วเราไปฟังปริศนาคำทายกันเลยค่ะ ตัวฉันคืออะไร ใช้ใส่เสื้อผ้า และของมีค่า ปิดฝาให้ดี ครั้งนะคะ ตัวฉันคืออะไร ใช้ใส่เสื้อผ้า และของมีค่า ปิดฝาให้ดี ติ๊กตอก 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 เอ๊ พยัญชนะอะไรนะ เด็กลองคิดตามนะคะ เก่งมากค่ะ พยัญชนะหอหีบนั่นเอง หอหีบเอาไว้ใส่เสื้อผ้า ไว้ใส่ของที่มีค่าต่างๆใช่ไหมคะเด็กๆ จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ให้ดี ไม่ให้ใครมาขโมยของของเรา เด็กๆคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะตัวหอหีบนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ฝึกการแจกลูกและการอ่านสะกดคำนะคะ พยัญชนะหอหีบผสมกับสระเดี่ยวนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาฝึกการแจกลูกและการสะกดคำพยัญชนะหอหีบกับสระเดี่ยวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย คำว่าหะ มาจาก หอหีบผสมกับ สระอะ สะกดว่า หอ อะ อ่านว่า หะ คำว่าหา มาจาก หอหีบผสมกับ สระอา สะกดว่า หอ อา อ่านว่า หา คำว่าหิ มาจาก หอหีบ ผสมกับสระอิ สะกดว่า หอ อิ อ่านว่า หิ คำว่าหึ มาจาก หอหีบผสมกับ สระอึ สะกดว่า หอ อึ อ่านว่า หึ คำว่า หือ มาจาก หอหีบผสมกับ สระอือ สะกดว่า หอ อือ อ่านว่า หือ คำว่าหุ มาจาก หอหีบผสมกับ สระอุ สะกดว่า หอ อุ อ่านว่า หุ คำว่าหู มาจาก หอหีบผสมกับ สระอู สะกดว่า หอ อู อ่านว่า หู เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆ นะคะ ไปฟังคำถามกันเลยค่ะ พยัญชนะหอหีบผสมกับสระเดี่ยว ได้แก่คำว่าอะไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอตอบคำถามมาให้คุณครูแมงมุมด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เรามาฝึกอ่านในหนังสือกันบ้างนะคะ ให้เด็กๆ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ การอ่านคำภาษาไทยสถาบันวิจัยอนุบาล สอง เล่มที่หนึ่งค่ะ เปิดไปที่หน้า สิบเอ็ด นะคะ หน้าที่ สิบเอ็ด หน่วยที่ แปด อ่านสะกดคำที่มีเสียงพยัญชนะหอหีบผสมกับสระเดี่ยวนะคะ เด็กๆ ดูตามกรอบสีแดงได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านสะกดคำที่มีเสียงพยัญชนะหอหีบผสมกับสระเดี่ยวกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันเลยค่ะ คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งครั้งนะคะ หออะหะ หออาหา หออิหิ หออึหึ หออือหือ หออุหุ หออูหู ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่งไปกันเลยค่ะ หออะหะ หออะหะ หออาหา หออาหา หออิหิ หออิหิ หออึหึ หออึหึ หออือหือ หออือหือ หออุหุ หออุหุ หออูหู หออูหู ไปครั้งที่สองค่ะ หออะหะ หออะหะ หออาหา หออาหา หออิหิ หออิหิ หออึหึ หออึหึ หออือหือ หออือหือ หออุหุ หออุหุ หออูหู หออูหู ต่อไปครั้งที่สามค่ะ หออะหะ หออะหะ หออาหา หออาหา หออิหิ หออิหิ หออึหึ หออึหึ หออือหือ หออือหือ หออุหุ หออุหุ หออูหู หออูหู เก่งมากๆเลยนะคะ ตบมือตัวเองดังๆเลยค่ะ เด็กๆอ่านเสียงดังฟังชัดเจนมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านแบบเป็นคำกันนะคะ เด็กๆ หรือไม่สะกดคำนั่นเอง คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย หะ หา หิ หึ หือ หุ หู ต่อไปให้เด็กๆอ่านตามคุณครูสามครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ครั้งที่หนึ่ง หะ หะ หา หา หิ หิ หึ หึ หือ หือ หุ หุ หู หู ไปครั้งที่สองค่ะ หะ หะ หา หา หิ หิ หึ หึ หือ หือ หุ หุ หู หู ต่อไปครั้งที่สามค่ะ หะ หะ หา หา หิ หิ หึ หึ หือ หือ หุ หุ หู หู ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆฟังครูแมงมุม คุณครูจะอ่านแบบให้เร็วขึ้นนะคะ หะ หา หิ หึ หือ หุ หู ต่อไปให้เด็กๆอ่านเองนะคะ สามครั้ง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หะ หา หิ หึ หือ หุ หู หะ หา หิ หึ หือ หุ หู ครั้งค่ะ หะ หา หิ หึ หือ หุ หู เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ อ่านคำนะคะที่มีเสียงพยัญชนะหอหีบผสมกับสระเดี่ยวนะคะ ในหนังสือสถาบันวิจัยการอ่านคำไทยอนุบาลสองเล่มที่หนึ่งค่ะ เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนในหน่วยนี้ เด็กสามารถอ่านแจกลูกคำพยัญชนะหอหีบผสมกับสระเดี่ยวได้แก่คำว่า หะ หา หิ หึ หือ หุ หู เด็กสามารถอ่านสะกดคำพยัญชนะหอหีบผสมกับสระเดี่ยวได้แก่คำว่า หะ หา หิ หึ หือ หุ หู ให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอการเรียนการทำแบบฝึกหัด และการตอบคำถามส่งให้คุณครูเพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็กและนำไปประเมินผลพัฒนาการในการพิจารณาการเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปค่ะ จากที่เด็กและผู้ปกครองได้เรียนผ่านบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์แล้วนั้น หากผู้ปกครองมีข้อเสนอแนะ สามารถแสดงความคิดเห็นและข้อติชม ครูผู้สอนจะได้ทำการพัฒนาและปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งให้ผู้ปกครองทำแบบประเมินความพึงพอใจของผู้ปกครองต่อครูผู้สอนและนำมาส่งกับครูประจำชั้นด้วยนะคะ อันหนึ่ง ทางฝ่ายวิชาการของโรงเรียนจะนำผลการเรียนการสอนมาทำการประเมินครูผู้สอนเพื่อที่จะได้พัฒนาและปรับปรุงการเรียนการสอนในโอกาสต่อไปค่ะ